กล้าเช็ดรถ กล้าเช็ดรถโอ้ยกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเลยโอ้ย
Really like the car.
Yeah. He loves car so much that he want to clean it.
ล้างล้อล้างล้อ
ครึ่งเองนะลูกนะ
ล้างล้อด้วยล้างล้อด้วย
ล้างล้อโอ้ยเก่งจริงเลยว่า
ล้างล้อด้วยล้างล้อด้วย
อ้าว
เช็ดด้วยเช็ดด้วย
เช็ดด้วยเช็ดด้วยเออเช็ดโอ้ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เก่งจริง
เออ ฝั่งนี้แซงได้ ฝั่งนี้แซงได้
โอ้ยชอบไหมลูกโอ้ยดูดีดูสวัสดีครับล้างรถครับหนูกล้าล้างรถครั
ล้างรถล้างรถไม่ใช่ล้างล้างนั่นรถรถรถ
บ ดูดิโอ้ยเก่งจริงเลย
เดี๋ยวลุงเช็ดหลังคาก่อนนะ
เอาหวนเช็ดดิเช็ดเช็ดเช็ดโอ้ย
ข้ามหน่อยเร็วข้ามหน่อยเร็วข้าม เดินข้ามสายยางหน่อยเดินเดินข้ามสายยาง
โอ้
รู้หมด
ยรู้เรื่องหมดแล้วเช็ดอยู่เนี่ยเช็ดเช็ดตึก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 โอ้ยเด็กดีลูกเด็กดีเก่งจริงเลยเก่งตบมือตบมือโอ้ยเช็ดดูเช็ดอะจึงยังยาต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 ายายังยาอ่ะอ่ะอ่ะวิ่งอ่ะวิ่งมาแล้วเอ้ยดูดิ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 โอ้ยเช็ดเช็ดตามลุยเช็ดรถใหญ่เลยครับ
ถอยก่อนถอยก่อน
เด็กเช็ดรถครับ
ถอยก่อนเดี๋ยวลุงเอาน้ำราดก่อนนะถอยก่อนนะ เดินถอยหลังมาทางนี้ เดินถอยหลังทางนี้กัน
ถอยหลังถอยหลัง
เดี๋ยวน้ำเปียก
ถอยหลังเอ
เดี๋ยวลุงราดน้ำก่อน
อ เช็ดเช็ดเช็ด